แสดงว่าของเจกับเขาของลูกสาวกับเขา
จ้า
ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
หังเกเราดวงดีดีเข้าทุกงวดทุกงวด
ครับ
จักงวดติดแล้วกะค่ะ
หลายงวดโพดลูก
นับก็ดูหลายหลายงวดอยู่เด้พี่น้อง
แต่พุ่นแต่02 19 10มาพุ่น
ครับ
4 วันยังมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาโดยงวดได้สองเทียสามเทียแล้ว
0291 มา ครับ
จะปูเพิ่นไห้เนาะ ปูเพิ่นไห้เนาะค่ะเนาะ
4346 ยังดัง
จะปูมันให้แต่เมื่อไปมันลูกไส้อาร์ต
ครับ
FC ก็ยังเอาเงินมาให้อีกอยู่ค่ะเขาส่ง
ค่ะ
ครับ
มาเอาบ่เบิด
โอ้ให้เจ้อีก
<laughs> จ้าไปมัน
โอ้เพิ่นถึกน้ำเจ้วะค่ะ
จ้าถึงกับเจฝากเจดำมาให้
โอ้ โอ้
200เจดำแล้วให้เจไปมั้นลูกอาร์ต100,000ก็ท่อง5
โอ
บาท2 บาท
โอ
อุด้รน่ะ
ค่ะ
ว่าเจ้าให้ขี่รถไปกับเขาเจ้า
โอ้ FC เหนียวแน่นตัวนี้
เจ้าฝาก จ้า FC หลาย
เอาบัดนี้ฝาก
เอางวดนี้
งวดนี้แฮงสิได้หลายงวดนี้
ครับ
งวดนี้แฮงสิได้หลายบ่เจ้
จ้า 1 2 3เอา3ตัวบอกเพิ่นเด้อเอาเด้อ
เอาเน้นให้
ครับ
ไปจองเอา
FC ก็ดูให้เอาตัวใดหลายที่สุด
1 2 3น่ะเอา2 3หนัก
1 2 3
จ้าเลข3ตัว1 2 3 ลอตเตอรี่กับพันมาขายแม่กับพันไปเบิ่งแม่เสียวอยู่นี่
1 2 3 จ้ะ
มากหลาย
เจว่าอันงวดนี้นั่นคือให้เน้นไปที่หนึ่งบ่
จ้ามาลักหนึ่งมาลักหนึ่ง
โอ้หนึ่งมาบ่ แต่ว่าหนึ่งหลักร้อยเนาะของเจ
ลักหนึ่งลักร้อยฝั่งที่ออก12ก็ได้19 ก็ได้เข้าใจบ่
อ๋อ หมายความว่า1 1 2 3นี่ให้เฮาตัดเลน
มันสิมา1 2 3เลข
อ๋อก็จะเป็น1
นั่นล่ะ
1 2 1 3แล้วก็2 3
ละแต่ว่ามันมาลักหนึ่งเจเฮ็ดได้หลาย
จ้ะ
ครับ
เจเรียนมาแล้ว
นี่เฮ็ดสูตรพร้อมบ่อันนี้
นี่สูตรพร้อม
เอ้ยสูตรก็มีแล้ว
ตรงกับความ
เจมีสูตร
พี่น้อง
ฝันอีก
ด้วยนี่ สูตรเจมีนี่
สูตรบ่สูตรก็ความฝันเอาไปเสี่ยงพร้อมสิบ่ค่ะ
เรียงแซบกัน
พี่น้องเจเพิ่นก็
สูตรเจคำนวณเอา
คำนวณเพื่อ FC พร้อมได้นี่
คำนวณ
บ่แม่นว่าเอาแต่ผู้เดียว
มันสิกินข้อเฮานั่นล่ะบ่เฮ็ดสูตร
ฮะ
ครับ
อ๋อคันบ่เฮ็ดมันสิกินคอ
บ่เฮ็ดสูตรมันสิกินข้อเจ้าล่ะ มันสิกิน
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อเจเว้า
เบิ่งกัน
เฮาต้องเบิ่งสูตรคำนวณพร้อมแล้วว่า
62 สูตรแม่เฮ็ดได้ใช่บ่
เฮ็ดเดินนะบ่เจ้
เฮ็ดเอาเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแตะดนแม่นบ่
เฮ็ดแต่หลายหวดแล้วรางวัลที่1ผุนมา
สูตรนี่ ครับ ครับ
นี่ เจเฮ็ดในนางนี่มานี่มันเจเฮ็ดเอาเนี่ย
ปาด
083 481นี่นะ
จ้ะ
โอ
ค่ะ
้
เนี่ยเฮากับมันนี่8 บวก0 มันได้8เห็นบ่ล่ะ
เอ้า เฮ็ดเอาสูตร เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
3บวก4มันได้7นี่
จ้ะ
8บวกมันได้9นี่
ค่ะ
อันนี้8บวกมันได้15เนาะ
ครับ
8บวก 15นี่
จ้า 8 บวก 7เป็น15
ใส่ 5ไว้นี่บ่
อืม
จ้า
โอ้โทษเบา
ครับ
อันนี้9นี่มันได้16คนว่านี่
อ
จ้า
16 ต่อ 16มันได้11นี่
ืม
เอาเจคือ
นั่ง
ครับ
แน่นอนแต่พี่น้อง
16ต่อ 16มันได้11นี่นั่ง
โอ
9 กั้บ8มัน9กับ2 18เนี่ยมันเรียกว่าเดียว
ครับลงตัว 1881
มัน18เนี่ย 1881เนี่ยมันออกไปแล้ว
ตรงเป๊ะ
ปัดว่าเฮาเอา8เอา8มาบวก1กับ1ก็เป็น9 1 9 1 1 9 บัวมันเข้าสูตรอยู่นี่
โอ้ ค่ะ
อันละมันเข้าสูตรอยู่นี่
81มันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วเอาแล้ว
วันนี้ก็เลยเป็น 9119
เอา 9 1 2 8บวก1ก็เป็น9ตัวนี้
ครับ
นี่
ค่ะ
8เนี่ยบวก1เนี่ย9นี่สูตรมัน 9 2 18ได้18มานี่
อืม
ครับ
อันนี้ 5บวกนี่เป็น11เนี่ยมันนี่ลักมันมาลัก1เนี่ย
ค่ะ
นี่หลักหนึ่งเข้าใจบ่
ค่ะ
ว่าความมันมาหลัก
ก็บ่เข้าใจก็ดอแล้วเจ
เนี่ย
ครับ
เป็นผู้เว้าเจตังก็บ่เก่งสูตรคือเจเนาะ
ลูก เป็นผู้เว้า ลูกว่าเก่ง อยากจะสูตรว่าเก่ง สูตรก้อนมันมา
จังหวัดนี้มันลง19เลยบ่พ่อโอ้ยเจ๊
ใจมันลงมันลงมันลงนี่ลงนี่ถือเปี้ย
ครับ
หัวก้อนมันมา
อิหยังก็ถือเปี้ย
หัวก้อนมันมาสูตร
ฟังอ่ะเด้อพี่น้อง
หัวก้อนมัน
ผู้ใดอยากถือก็ต้องเบิ่งน้ำเจเจเพิ่นบ่แม่นเอาแต่ความฝันเลขสูตรก็มี
มันเป็นความฝันที่เอาสูตรไปเฮ็ดที่นั่ง
สูตรก็มีพร้อม
มันเข่าสูตรทำอะไรเบิ่ง
หมายความว่าแต่ก่อนหนูบ่เห็นเจเฮ็ดเจตังบ่เห็นเจเฮ็ดสูตรจักเทื่อ
บาดนี้เก้ไปเรียนมาหรอกเขาเราเข่า
โอ
เนี่ยไม่นั่งนี่เนี่ย
้ มีสูตรพร้อมพี่น้อง
เกเรียนมานี่นี่
ครับ
9 9 2 18เห็นบ่
อ่า
9บวก0 6บวก0มันเป็นได้6เนี่ย6กับ2เป็น8
ค่ะ
4 8กับ10 8 9 10 11 12 13 14นี่8กับ6เป็น14เนี่ย
ค่ะ
อัน6กับ8เป็น14นี่มาบวกก็เป็น8นี่
ค่ะ ค่ะ
เกเลยว่า8 3มันโลกมันออก8 1ซาบัดนี้
โอ้จ้ะ
มันมาลัก8เนี่ยมันแหละลัก 8มันเข้าบ่นี่
ค่ะอ๋อหลักแปดเขา
เข้าเนี่ยมันเลยออก 8
แต่ว่าคันไผวิ่งแปดได้แน่นอน
ไม่ 8มันแน่นอนถ้าบอกว่าลัก8เพราะว่าพอเรานักเอาแต่8
จ้ะ
3 8 4 8 5 8 6มันออก 8 1อัน
เอาตัวนี้มันออก 78บ่งอน อ๋อ
7เลขล่าง7 8นี่
โอ้
8บวก7มันเป็น15นี่
จ้ะ
15ห้ามว่าเอา8ไปบวกกับ5เป็น13นี่นั่ง8 9 11 12นี่3มาลงมาเนี่ย
จ้ะ
ครับ
โอ้สูตรพี่น้อง
เอา 3มาลงมานี่มานี่3 มาลงมานี่
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยได้8 3มันถือออก8 1 ซะบัดนี้
โอ้มันออก 81มาแต่หลักแปด
เพราะมันนักว่าจะออก8 1เขานักเลยจะรัก8ซะ
อ่ะ
มันออก8 1ได้หน่อย
อย่างหน่อยเฮาก็คอยคำนวณไปเดี๋ยวมันจะจับหลักถึก
มันได้หน่อย เขาก็คำนวณเขาจับเอาจับเอาว่า
เฮาจังสิจับหลักถึกได้เฮาเอ็ดบ่อยๆเนาะเจเนาะ
เขาคอยเฮ็ดไปก็จับไปเขาหัดเฮ็ดอยู่นี่ห้อยเขาหัดเฮ็ดวันเรื่อยๆอยู่นะ
อ่ะบัดนี้สูตรคำนวณงวดนี้ตัวใด
ครับแต่ว่างวดนี้มันตรง
งวดนี้มันออก
วิ่งตัวใด
11มันออกเลขหนึ่งบัดนี้
งวดที่แล้ววิ่งแปดเข้า
ครับ
เมื่อ8บัดนี้แล้ว
81งวดนี้ให้วิ่งตัวใด
รักหนึ่ง มานี่รักหนึ่งเด้อวิ่งรักหนึ่งบัดนี้
ฟังเอาเด้อพี่น้องงวด
ครับ
รักหนึ่งบอกเพิ่น
นี้ วิ่ง
นี่มันได้เนี่ย อันนี้8กับ5กับ6เป็น11เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นรักหนึ่งได้เพราะหันเท่ารัก 8เท่าเรียม
ค่ะ
ครับ
มันทำมันได้8เนาะตัวนั้นเนาะ
ครับเจ
ตัว
ค่ะ
62มันได้8 0 6 2 2 6 2 อันนี้มันได้8เนี่ยมันได้11เนี่ย8กับ6เป็น11เนี่ย
ค่ะเจ จ้า
9กับ9 9กับ9มันบวกกันเป็น10มันได้9 2 18ได้8ที่นั่งนี่
ค่ะ
มันได้8 1 1 8เนี่ย
พี่น้อง
8 9กับ9 1 1 9ตัวบัดนี้เขาเรามาบวกกันแล้ว
ครับ
จาก8 บวก1เป็น 9
นั่นล่ะ เข้าใจบ่แต่เลขมารักหนึ่งบัดนี้รักมันสิรักนี่ดีล่ะ
ครับ พระเจว่าฟันธง
นี่เลขมันสิรักหนึ่งนี่มันกัน 1 2 3กับเขาอยู่นี่
91 เม็ดเดียว
อันนี้เป็นสูตร
นั่ง สูตรมันเข้า
คิดคำนวณของเจวอนะคะ
นี่ จ้า
คิดมาดนแล้วบ่เจสูตรเนี่ย
นี่เก เนี่ยเกี่ยวเนี่ย
ครับ
1 2 3เกี่ยว50 เพื่อ10เนี่ย
โอ
ครับ
นี่เอาไว้แล้ว
้เขียนไว้แล้ว
เน้นๆไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
เต็มสูตร
สูตรเจ
หมายความว่าเขียนไว้แล้ว
เขียนแล้วมาเทศ
เตรียมซื้ออย่างเดียว
ชาเทียมแม่งผู้เดียว
<laughs>
มึงบ่เสือกไปแย่งสิซื้อผู้เดียว
ฮะ
ครับ
หมู่บ่ซื้อก็แกก็สิซื้อผู้เดียว
ไผผู้ซื้อก็สิซื้อผู้เดียว
ถ้า FC บ่ซื้อแกซื้อผู้เดียวแกไปทูดสำรองแล้ว
โอ
ครับ
แกเฮ็ดจัง้ซี่
เจซื้อมาหลายงวดแล้ว
จ้าเอาจังซี่
FC ก็ให้หลายแล้ว
หายแล้วแกก็มาฝันอีกบัดมันก็เข้าอีก
ค่ะ
เจ้าที่ก็มาเข้าอีกบัดมันก็เข้าดิ
ค่ะ นั่น
บ่หอนได้หอนซื้อเอาดิ
เขามาหลายงวดติดแล้วเนาะ
ต้องไปเสี่ยงไปเสี่ยงพูตอนเจ้าเสี่ยงได้เงินได้ทองเขาก็ซื้อโลดตอนเจ้าบ่ได้หยังสิบ่ได้เลยบ่ต้องซื้อ
ค่ะเจ เอาฝันฝันฝัน
ฝันดีดี
ฝันดีพี่น้อง
เมื่อคืนก็ฝันดีดี
เนี่ย FC ถามว่าฝันว่าจังใดก่อว่าสั่น
ฝันได้เงินได้ทองได้ของนั่นแหล้ว
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ใส่สอยใส่หยังไปแลกก็สิเสี่ยงอีก
อ่ะเจวอฝันอ่ะเราฝันให้
เสี่ยง เมื่อคืน จังว่าได้ฝันว่ายายชื่อ
FC ฟังไหมนะคะ
แฟน
แฟนเก่า
เจแฟนเก่าเราตายไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วคนมาบอก เจซะ1 2 3เลข3โตน่ะ
ครับ
บอกจริงๆได้หูเนี่ย
แฟนตายไปแล้วมาบอกสามตัวค่ะ
จื้อเอาจำ แต่ก่อนทุกๆหลายก็ได้บอกของหกก็ถือ
แต่ก่อนก็บอก
ถือหลายเทียแล้วแล้วมาบอก
เพิ่นบอกหลายเทื่อแล้วแม่นบ่เจ
บอกเขานอนอยู่คนเดียวเนี่ยหลังขวดเด้อหลังเทิง
โอ้ มาเขาฝันเธอใดนี่เพิ่นสิบอกเป็นโตบ่ค่ะ
<laughs> มันมาบอกประตูโลด้
โอ
เจ๊
บ่ได้คิดปริศนาหยัง
บ่ได้คิดอีหยัง บ่มีหน้ากินดอกมันมาบอกเอง มันแปลงมาบอกเองหาเราบ่มีเงินมาบอกปั๊บโลด
เอางวดนี้คือว่าแปลงร่าง
ก็แปลงร่างมาใส่เป็นผู้หญิงเป็นแฟนเจ๊ก็มาบอกคือ1
หมายความว่าจังได ค่ะ
2 3เด้อเฒ่าใส่สูทงามงาม
ค่ะ
ใส่สูทแล้วก็บอก เอาแล้วมาจดขึ้นมาลุกขึ้นมาจดไว้
ค่ะ
อย่าลืมบ่ครับ
อย่าลืมเขาว่า
ครับจดเตรียมจดไว้เลยบ่ครับ
ใส่ผู้เดียวเขียนไปผู้เดียวกูจะซื้อตัวนี้แล้ว เลยสั่งกระเจ้าผู้ใดอย่างละ20โตแล้ว
โอ
ยัง้ว่าพยานอันนี้ก็เจ้ามือน่ะนั่งอยู่นั่น
โอ้
นั่งตะขายน้ำเจขาประจำเจ
<laughs>
เน้นหนักเน้นหนัก
จ้านะ
งวดนี้เน้นหนักพี่น้อง
เจเจ้าผู้เดียววิจัยหลาผู้เดียวแต่ก็สิบอก
โอ้ยสิอักเอาผู้เดียวบ่ได้เด้
จ้า
FC เจ้ามีหลายจังจะมา
ญาติใครบอกไปแล้วญาติมันดังอย่าเขาบ่ขายไอ้เจนี่บัดนี้เอา
ฮะ เฮาจะปากซะนะ
เขาสิบ่ขายสักทีนะ
อย่าเว้าดังเด้อพี่น้อง
บ่ดังแล้วซุบไปซื้อแล้วซุบเจ้ามือย่านขายให้เครื่องเดียวไปสิ
ว่า
อันเลขเจย่านเบิดจังวะ
เอาเขาจะปล่อยให้ครึ่งก็ได้หน่อยเลยเนาะ
จักสิปล่อยยามันแต่ว่าเขาเจ้าได้เขาเจ้าซื้อเอาโลด
แต่ว่าเฮาลงไปก่อนกับ FC แต่ผู้ใดได้ยินก่อนก็
ก็เจ้าก็ได้ก้อนแล้วล่ะ
ไปซิมๆเอาเด้ออย่าปากดัง
ว่าซิมหาลอตเตอรี่เอาทำไม
เนาะแต่ว่าเจนี่ก็
เด็กก็สิไปหาซิมมาแล้วล่ะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็ค่ะเจ
1,000%พุ่น
นั่น
มั่นใจคัก
1,000% อ่ะย้ำตัวเลขเจย้ำตัวเลขมั่นใจ 1,000%
จ้า 2 3เด้อเอา2 3 1 2 ละ3ตัว1
2 3
2 3
3ตัว1 2 3เลขล่างเด้
เลขล่าง19 เลขมาหลักหนึ่งหวดนี่มาหลักหนึ่ง
19 งวดนี้มาหนักหลักหนึ่ง
โลกยังกระลงกัน
อ้าวลงหยังก็ลงกะ
ถ้ายังก็พ่อบ่
ท่าบ่
ถ้า
ท่าว่าจะได้ท่า FC ว่าจะได้
โลกยังกระลงเจ้าจะยัง
จะสิเอาหยังลงได้เบิดว่าซั่น
เจ สิท่าหยังท่า FC ดู
จ้า
ท่าดู
ถ้า FC
ให้ลงหยัง
ท่องหนัก 2 บาทปะ
โอ้ขันเขาเหนียวท้องหนัก2 บาทเด้ออย่าลืมมาของให้เจอ๋อ
จ้า จ้าเขาอีหลีดิเว้ยว่าไป
นะคะ
ครับ
ตัวดิ
ครับ
ถ้าพวกเขาได้บาทนี่เฮ็ดจะได้เจเฮ็ดจะได้
เขา
FC
แกก็สิอายว่าตัวจะปูหันไหนคักเรียน
ครับ
จะเอาหน้าไปไว้ใส่หัน
เจมั่นใจเนาะครับเนาะ
มันใจ 1,000%ผล
ครับ
คันออกตัวนี้อีหลีเจว่าเอาทองมาคล้องให้โลด
เอาพิจารณาไปเด้อครับเด้อ
จ้า
2 บาท
ตัวเลขของเจนะครับ
นะคะ
นั่นนะไปจัวเอ้ยเจ้า2 3แม่ก็เศร้าโตด้วย
พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
บนบวกล่างยังละ10
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณเจวอ
แก้วเท่าไหร่ครับ
เข้าใจไป
นำนะคะ
มันสิลืมน่ะกับ19น่ะ บนกับบน10ล่าง10 4บน500ก็พอ เกมัน บนกับบน10ล่าง10 4บน500ก็พอ เกมัน